คุณสายสอนสปป.ลาวอีกแล้วเนี่ยชื่อเนี่ยไส้สอนไส้สอนนะเอาไส้สอนไส้สอนนะครับ เจ็บหัวใจ และหายใจไม่ออก เฮ็ดจังได มันจึงจะหายใจได้ดี นะ ดีเด้เฮ็ดแนวดีเด้อดูดเลยครับ นะสูดหายใจงับอากาศนะดูดหายใจไปงับอากาศ แล้วกลั้นนานๆให้มันใจขาดไปเลยถ้ามันเป็นไปได้ นานๆเข้าไว้ครับ ถึงจุดหนึ่งมันจะระเบิดบรรโดอัตโนมัติเองครับผม ดูดอัดระเบิดคายเหมือนเครื่องยนต์ โอเคไหมทำไป อย่าไปเกรงใจตัวเองโอเคใส่เข้าไปเต็ม150เลยนะครับพร้อมๆกับเสียงของหลวง ไปนะ ดื่มน้ำก่อนก็ดีปื๊ดแล้วสูดหายใจเข้าไปลึกๆกันนานๆนะครับนานๆนะนานๆนะ โยกตัวเล่นๆนี่ครับแบบเนี้ยยังไงขับแนวท้องสิ ลงอย่างโล่งแง่ๆรับรอง 100% ด้วยครับท่านี้ นะเป็นท่าที่ง่ายที่สุดนะครับสำหรับคนที่ เจ็บหัวใจหายใจไม่ออกจริงๆมันไม่เข้าครับผม ไม่เข้างั้นต้องงับอากาศดูดเข้าไปปื๊ดถึงบอกว่าเข้าสำคัญออกมันจะออกเองครับเพราะมันจะระเบิดมันเองโอเคนะขอให้ทำตามอัธยาศัยเช้ากลางวันเย็นนึกเมื่อใดนึกได้เมื่อไหร่ก็ทำเมื่อนั้น พอเวลาได้ความประการใดดีเลิศประเสริฐสแมนแตนอย่าลืมพิมพ์มาบอกลุงหน่อยนะจ๊ะคุณไส้สอนเด้อสิบอกให้จบข่าวครับผม